สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับ แรม 11 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นอุบาท เป็น ดีถีพิฆาต ให้ฤกษ์ไม่ได้นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ <coughs> ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย นะ วันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม 11 ค่ำถ้าคุณฝันอะไรในวันนี้นะครับ ก็เป็นความฝันซึ่งเตือนให้คุณระมัดระวังตัวนะครับ ในดวงชะตานะ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือ ดวงโป้ยหยีสีเถียวในฐานวัน นะครับ เป็นปีเกียงชิกสัว วันนี้เป็นวันหยิมซิง นะครับธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคนธาตุน้ำใครธาตุน้ำยกมือขึ้น ให้คุณใส่สีฟ้าได้ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ นะครับ คุณจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูง ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะ ส่วนคนธาตุไม้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไม้กาไม้อีก วันนี้คุณก็จะมีคนมารดน้ำต้นไม้ จะทำให้คุณเนี่ย มีชีวิตชีวาเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับ ในดวงชะตา ส่วนคนธาตุไฟ ต้องระวังนิดนึงอาจจะไม่สบาย นะครับ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะ ต่อมา <coughs> มาพูดถึงดวงชะตาทางการเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่ 87 นะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้ควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้ง นะครับ นะในดวงชะตาชีวิตคุณจะปลอดภัยมีความสุข มีโชคมีชัย สิ่งที่คาดหวัง ถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่ สิ่งที่คุณคาดหวังต้องสำเร็จ นะ พูดถึงความรัก ก็จะสำเร็จสมดั่งใจ นะครับ ในเรื่องของธุรกิจ การค้าการขายท่านในช่วงนี้จะเกิดปัญหา ท่านจะต้องค่อยๆ คิดให้รอบคอบนะ อย่าใจร้อนวู่วามนะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ดวงการงานนะครับ การสมัครงานเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้งานทำ ส่วนคะแนนสอบถือว่า คุณมีโอกาสได้คะแนนที่ดีในดวงชะตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในดวงชะตาโน่นนี่นั่นนะ โอเคนะคะ ดูแป๊บหนึ่งโอ้ยมาพูดถึงดวงตามวันเกิด <coughs> พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะครับ ให้เว้นสีแดง สีแดงไม่ดีนะครับ สีที่ดีก็จะมีเหลือง ขาว ม่วง ส้มและสีฟ้านะครับ สีดีสุดก็คือสีม่วง ม่วง นะ สีไม่ดีก็แดง นะครับ ทิศที่ดีคือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะ ทิศที่ไม่ดีก็คือตอนออกเฉียงเหนือ เพราะฉะนั้นออกเฉียงเหนือคุณไประวังไฟจะไหม้ นะ จะพบจะเจอไฟดูด ไฟช็อตน้ำร้อนลวกต้องระมัดระวังนะครับ ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข 475 475 สามารถเสี่ยงโชคลาภได้ นะมาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย การพูดคุยก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะครับนู่นนี่นั่นนะมาพูดถึงคนเกิดในวัน อังคาร คนวันอังคารเนี่ยก็ ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการปวดกล้ามเนื้อ ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการผ่าตัด นะต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสาร นะครับต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะมีคนให้ความเกรงใจ คนวันศุกร์คนวันเสาร์สิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะ ต่อมาคนเกิดในวัน พฤหัสนะครับความรู้ความสามารถดีเต็มที่ นะมีเงินมีทอง คนวันพุธกลางคืนอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่างๆนู่นนี่นั่น นะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือจากผู้ใหญ่ด้านการเงิน ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตานะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ นะต้องระวังความเสียหายที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะความหยิ่งยโส นะครับของคุณนะก็จะสร้างปัญหาอุปสรรคระวังไฟดูดไฟช็อต น้ำร้อนลวกด้วยเช่นกัน นะคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับ โอเคนะลืมบอกไป <coughs> อาจารย์ได้ทำคลิป หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนสา ล้านล้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้คุณไปดูในคลิปได้เลย ตัวเลขเป๊ะๆดาวไม่ไปไหน นะครับเพราะฉะนั้นจะมีตัวเลขอยู่ นะอันนี้เป็นแนวทางมีโอกาสที่จะออกสูง นะครับ 95% ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จให้คุณดูตัวเลข 80% และ 70% นะอาจารย์ก็บอกให้คุณขีดเส้นใต้ไว้ก็คุณก็ไปตัดสินใจ เลือกตัวเลขที่คุณชอบ นะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงตาม ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี วันนี้เนี่ยดาวเนปจูนก็เสีย นะครับ นะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยว กับระบบสุริยยาตนะ <coughs> ในดวงชะตาก็ถือว่า ดาวพระจันทร์ย้ายฟ้า 4:12 น.จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศี มังกร เพลงกรกฎตำแหน่งเป็นจันทร์อดิศรถือว่ามีเสน่ห์ นะจะมีการติดต่อสื่อสารจะมีลาภปากนะครับในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ12เขียงวันนี้ในดวงชะตาวัน ที่24นะ วันจันทร์ วันนี้เป็นวันมังกรไม่ถูกกับหมา เพราะฉะนั้นคนที่มีปีจอมีหมาในดวง นะครับไม่ใช่วันของคุณ คนมังกรเต็มที่จะมีโชคลาภเงินทองส่วนคนหมาจะเสียเงินนะครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการก่อสร้างรับตำแหน่ง หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังกงสัตว์นะครับวันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าทิ้งของเก่ารักษาโรค ตัดผมเดินทางนะครับแก้ฮวงจุ้ยได้ วันนี้เป็นวันพัวกู่หลิบซิง น้ำ5ถัง <coughs> นะ น้ำ5ถังใบทับทิมเกลือผสมให้เท่ากันแล้วก็ปะพรมให้ทั่วบ้าน และพูดเบาๆในใจเฮงไร้ซวยคือ เฮงไร้ซวยคือนะเป็นมงคล พอคุณป่าพรมเสร็จแล้วให้คุณอบธูป คุณหยิบธูปมากำหนึ่ง กำใหญ่ๆ ไปเอาถ้วยใส่ข้าวสารรอง5ถ้วย5ธาตุ นะให้คุณอธิษฐานอะไรให้เรียบร้อยธูปนะเสร็จแล้วให้คุณจุดธูปทั้งหมด ให้คุณปักธูปตรงกลาง แบ่งให้เท่ากันไม่ต้องนับนะ1กรัมคุณไม่ต้องนับเพราะเขาจะอบด้วยควันธูป ความเป็นมงคลจะได้นำพาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จให้คุณปักธูปให้ทั่วเสร็จปุ๊บ อันที่หนึ่ง <coughs> นะ คุณจะวางตรงกลางบ้านก่อนก็ได้ อันที่หนึ่งวางกลางบ้าน อันที่สองไปวางกลางหน้าบ้าน นะ อันที่สามไปวางกลางหลังบ้านแล้วแต่ นะ สี่ไปวางซ้ายสุดของบ้านตรงกลาง ห้าก็คือขวามือ ตรงกลางของบ้าน ห้ามุม อบควันด้วยธูป เสร็จแล้วคุณปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วคุณรออยู่ข้างนอกสักพักให้คุณกะเวลาธูปหมด พอธูปหมดเรียบร้อย คุณก็ค่อยเข้ามาเปิดประตู ฟ้า เอาตรงเนี้ยสำคัญ คุณเปิดประตูฟ้าพูดแต่ในสิ่งที่ดีเลยที่ควันธูปยังอยู่โอ้ยกลิ่นหอมนะโชคลาภความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา บ้านหลังนี้ห้องหลังห้องนี้เป็นบ้านเศรษฐีมีโชคลาภมีเงินมีทองมีสิ่งที่พูดแต่ดีๆทั้งนั้นคุณอยากได้ก็ขอไป จะประสบความสำเร็จครับเป็นมงคลนะอันนี้คืออบธูปด้วยควันธูปอบบ้านนะครับ ทิศมงคลคือทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศใต้ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมง บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง 23 นาฬิกาถึงตี 1สีเสริมประจำวันก็ ฟ้าน้ำเงินดำ สีโชคลาภก็คือสีเหลืองสีน้ำตาลในดวงชะตา นะครับ โอเคนะคะสุดแป๊บหนึ่งโอ้ย โอเคต่อมาพูดถึงนะ ในดวงชะตาก็ฟ้า ตืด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  ตามราศีจากเริ่มเมษคนเมษดาวเสาร์วันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะดาวพุธคุณเนี่ยอุปสรรคจะนำโชคลาภมาให้ สังคมนำลาภมาให้ นะครับแล้วก็ในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องการเงินยังไม่ดี นะดาวประจำตัวคุณก็มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารการเดินทางอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศี พฤษภคนราศีพฤษภชีวิตคุณเนี่ยจะมีโชคลาภอยู่แล้ว ดาวการงานพระราหูอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องอดทน การเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะประสบความสำเร็จ วันนี้นะครับดาวกาลีอยู่สหัชชะ ลาภที่คุณหวังอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวังสักเท่าไหร่ ของชาวราศีพฤษภ ต่อมาชาวราศีเมถุนคนราศีเมถุนเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะมีโชคและความสำเร็จ นะครับการงานยังไม่ค่อยดีนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาว พระจันทร์ ไปอยู่ในฟ้าดวงชะตาคุณก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเรื่องร้อนอกร้อนใจ ในดวงชะตานะ ต่อมาพูดถึงชาวราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงาน นะครับอิทธิพลดาวอังคารยังเสียความรักไม่ดีคู่สัญญาไม่ดีแต่การเงินวันนี้ ก็ไม่ดี มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับในดวงชะตาระวังเครดิตชื่อเสียงนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์กรรมมรณะงานยังไม่ค่อยนิ่งต้องประคับประคองให้ดีในดวงชะตาของคุณอย่างต่อเนื่อง ส่วนการเงินมีรายจ่ายแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนากันดาวการเงินคุณยังจ่อรออยู่ นะครับพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ นะการงานยังมีปัญหาอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่น ของชาวราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยนะบางคนนำงานหรือสิ่งที่เจ้าชะตารับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน นะนู่นนี่นั่นในเรื่องการเงิน จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับการเงินของคนตุลเนี่ยจะเริ่มดีตั้งแต่21เป็นต้นไปครับ เรื่อยๆและดียาวไปตลอด ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาชาวราศี พิจิกคนพิจิกดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย วันนี้ดาวอาทิตย์เสียต้องระวัง นะครับจะมีปัญหากับบุตรและบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะ ในเรื่องของการเงินจะมีเงินเข้ามาครับ นะ มีเงินเข้ามาก็ดีแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพุธอยู่สหัสชะวันนี้มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร จะมีคนเชื่อถือนะในเครดิตในเรื่องงานของคุณ ส่วนการเงินจะได้เงินเก่าๆเข้ามานะครับ ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนคนมังกร ดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระศุกร์อยู่ราศีมีนอยู่สาชาเป็นปฐุมเกณฑ์ นะพูดคุยติดต่อเรื่องการงานประสบความสำเร็จไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือ หรือพูดคุยติดต่ออะไรก็ได้ราบรื่นนะครับส่วนการเงินอิทธิพลดาวพระราหูของคุณอยู่สหัชชะ นะในดวงชะตาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการหาเงินหาทองนะครับ <coughs> ก็ต้องขยันให้มากนะ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนราศีกุมดาวอังคารวันนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางเรื่องงานแต่คุณก็จะมีโชคเข้ามาแต่ก็จะมีเหตุต้องเสียเงิน ได้มาเสียไปนะครับ ต่อมาชาวราศีมีน คนมีนเนี่ยไฟดูด วันนี้ให้ระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะคุณอย่าเผลอเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟไม่ดี นะครับไปซื้อผลไม้ยกมาเป็นลังๆระวังไฟดูดนะ น้ำผลไม้มันไหลมาโดนแล้วมือไปเสียบปลั๊ก เรียบร้อยเลยนะ ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเงินเข้าบ้าน ของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะ อย่าลืมไปดูคลิปเลขนำโชคของอาจารย์นะอาจารย์ทำไปที่เรียบร้อยแล้ว นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับ เศรษฐกิจดวงเมืองประเทศไทย หนูรู้แล้วให้คุณรอติดตามในคลิปได้ ถึงแม้ว่าดาวการเงินจะเสียก็ตาม แต่ประชาชน คนไทย ก็ยังมีกินมีใช้ไม่ลำบากตลอดปี ในดวงชะตา นะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ